มาค่ะทุกคนหลังจากที่เจ๊ปิ๋มยังแบ่งเวลาเข้าบ้านสวนไม่ได้นะคะทุกคน กะจังหวะพอดีกับช่วงที่ฝนตกเกือบอาทิตย์นะคะทุกคนวันนี้มาเข้าบ้านสวนกันค่ะฮังมิมเจ๊ปิ๋มก็หายไปกับสายฝนแล้วนะคะทุกคนเป็นฮังมิมล้างไปแล้วค่ะตอนนี้ มาค่ะทุกคนหนึ่งอาทิตย์ที่เจ๊ปิ๋มไม่ได้เข้าบ้านสวนนะคะ ป๊าด หญ้าที่เห็นนี่ นี่ตั้งตั้งอยู่นี่ หัวเข่าเด้อค่ะเด้อนี่ หญ้าที่เห็นตั้งตั้งนี่หัวเข่าเลยนะคะ ป๊าด ความรกระดับสิบ ฮะ ดูตรงซุ้ม เอ่อ เบญจมาศเจ๊ปิ๋มนี่ท่วมหัวเข่า อืม ป๊าด อะไรก็ไม่รู้ผูป๊าดท่วมหมดแถวนี้ไม่มีว่องแวะ ทุกคน สงสัยต้องได้สละจากมือมาทำความสะอาดแล้วค่ะนี่ รกมากครับทุกคน ป๊าดซุ้ม
น้ำไข่มาขุดหลุมไอ้ทรายบ่
ซุ้มของเรา
ทรายเราเห็นบ่
ฮะนะ ที่เอา อัญชันมาปลูกโดนน้ำฝนแล้วขึ้นไปครึ่งซุ้มแล้ว อืม เนี่ยสองฝั่งนี่ ขึ้นแซงกับกุหลาบของเรากุหลาบกับผู้ อ้าวกุหลาบกับ อัญชันขึ้นแซงกันเลยเด้อ ป๊าด อันนี้ก็สิตายแน่บ่ตายแน่เด้อผู้ กุหลาบ ป๊าดรกสุดๆสุดๆของความรก สงสัยสิได้เคลียร์เอา ต้นดอกสามปีออกบานบลูโรยนี้ออก ดอกพุดก็ออกดอกแล้วแล้วน่าจะเอาดาวเรืองออกให้มันโล่งๆเดี๋ยวหาเวลามาเนาะค่ะ ที่แน่ๆ เนี่ย แปลงกุหลาบเจ๊ปิ๋มก็คือ โทรมมาก ซุ้มนี่สวยสวยเกินจริงหู สวยและรก แล้วก็กูจะกลัวจะเจองู หุ่น สวยเลยค่ะเด้อสวยธรรมชาติสวยเขียวๆ รังนกก็ยังอยู่ แต่ว่า ทุกคน ป้าติโต ลกลกลก อืม อ่ะ ป้าด โอ้โห พวงคาม โตเร็วมาก ป้าดสุม อืม อ่ะเราค่อยมาว่ากัน โอ้โห